มันก็อุตส่าห์
เอาแล้วเกียร์หนึ่งเว้ย
ดูดิ เดี๋ยวเราให้ดู ธุรกิจหอยของเรานะ นี่ ได้แค่นี้เลยไม่ต้องเหยียบเบรกเถอะ
ไม่ไหว
เร็ว
หมดแรงแล้ว
เร็วทีเดียว กูก็ไป
หนึ่งสอง ไปขึ้นตั้งหน่อยรถมาครับ
ฮึบ
ไม้ไม้ไม้แป๊บ
ฮึบ ฮึบ
แป๊บนึงไม้ไม้
ฮึบ
ติดไม้อย่าพึ่ง ไม้
อ้าวพี่ต้นไม่ขึ้นไปเหยียบเบรกแล้ว
เอาเหยียบเบรกก็ดิเว้ยเลย เหี้ย
เออ
รถจะไหลมาทับกูอยู่แล้วไอ้สัตว์
เห็นไหม โถ่เอ้ย
ไม่ได้ด่าโลกเหี้ย
เห็นไหมต้องให้ด่านะเพื่อนพี่เป็นยังไงวะ อันนั้นสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ปิวปิวไปไหนคะ
ทีนึง
อีกอะไปไหนอีกอะ
เอาไปจอดเฉยๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปจอดข้างในนู่นนะ ไป
หนึ่งสองสาม
ปลดเบรกยัง โอ้โห ไป
หนึ่งสองสาม ได้แล้วแหละพอได้แค่นี้
เร็วแล้ว
ดึงเบรกดิ
พอแล้วแค่นี้แหละ
อ่า
เฮ้ย
ไหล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 
มันจะทับกูอย่างเงี้ยเร็วๆใส่เกียร์ไว้ดิ
เอารถถึงตั้งไว้ดิ
นี่พี่ห้อยแล้ว ฮะห้อยห้อยใช่ไหมห้อยแล้ว
ไหนวะ อุ้ย มันหลุดทั้งลูกเลยนี่หว่า
อะไรเราแตกไงเฟืองท้ายแตกแน่
ไหนวะ
เอา แล้วทุบไปที่ไหนทีนี้
อ้าว
ลงกลับไปที่อู่
เอาไว้จบ
เดินเดินไปนี่กลับบ้านนั่งนั่งรถไฟแล้วทีนี้
รถอะไรก็ได้แม่
ก็ให้พี่ต้นเข้าไปกับพี่อุ้ยสองคนเอ๋อยู่บ้านกับลูกลูกจะได้ไม่ลำบาก
ไปไหนอะ